สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรื่องกินเรื่องใหญ่ไปภัทรวรินทร์ค่ะ
นี่ครับ รายการที่ใส่ใจในทุกเรื่องที่คุณกินครับผม
นะคะ ช่วงแรกของเราช่วง Book and Cook นะคะ
Book and Cook
Book and Cook วันนี้เรามี Book ที่พิเศษมาก
พิเศษไงพี่คือมันบินได้นะ
มันลองไหม
ไม่เอา
ลองไหม
เบาไม่เอา
ไม่ฮะ นี่เป็นเชฟคนหนึ่งที่ภัทรวรินทร์โปรดมาก ชื่อ Nigel Slater
Nigel Slater
ที่รู้จักคนนี้ไม่ได้อะไรหรอกนะคะ เปิด True Vision มาที่ช่อง TLC แล้วเขามี Cooking Show รายการทำอาหาร
อือฮะ
เขาจัดไฟสวยแล้วก็แบบทำอาหารชิลๆเขามักจะไม่ค่อยตวงอะไรก็แบบหยิบใส่หยิบใส่แล้วอารมณ์แบบปลูกผักหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ก็เหมือนทำ ก็ เออดีดูจริงเงี้ย
แล้วก็แบบหยิบใส่หยิบใส่มีอะไรให้ทำแล้วก็แล้วหนังสือของเขานะคะ ซื้อมา ข้างใน มันไม่มีเลย มันมีแต่วิธีทำ ใส่อะไรบ้าง
อ่ะยาวเลย
เป็นภาษาอังกฤษตามชอบสนุกนะคะ
ครับผม
แล้วไม่มีว่ากี่ช้อนชากี่อะไร แค่บอกว่าเอาไก่สับใส่นี่ก็คืออยากให้พวกเรารู้สึกว่า
ได้ create เอง
create เองว่าโอ้วันนี้เราอยากกินเมนูนี้อยากใส่ไก่เยอะก็ใส่ไก่เยอะ
เออ
อยากใส่เห็ดเยอะก็
เออ เออดีนะพี่ดูเป็นศิลปะนะ
นี่ เป็นศิลปะแล้วแต่เรา imagination ของเราความอยากของเรา
อืม
เพราะจริงๆแล้วทำอาหารคาว
ครับผม
มันก็คือแล้วแต่ feel
อ่า
ความรู้สึกวันนี้ฉันอยากกินเผ็ด
ครับผม
วันนี้ฉันอยากกินเปรี้ยว
ใช่ใช่ ใช่
ใช่ป่ะอาหารทุกอย่างมันไม่มีสูตรตายตัวที่แบบว่าอาหารอันนี้ต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ถูกต้องเลยไม่งั้นร้านก๋วยเตี๋ยวจะไม่มีกระเช้าเครื่องปรุงหรอก
ใช่แล้วแต่ลูกค้า
ใช่เพราะว่าเราชอบเค็มเผ็ดเปรี้ยวหวานไม่เหมือ่นกัน
ใช ถูกต้องนะคะเวลาไปร้านอาหารแล้วก็ต้องสามารถบอกเชฟได้วันนี้ฉันขออันนี้แบบเผ็ดๆหน่อย ถ้าเชฟมาแบบอารมณ์เสียไม่ได้
อ่า
เพราะเราถือว่าร้านอาหารก็คือเอาใจลูกค้า
ครับผม
นะใช่ไหมคะ cookbook อันนี้เหมือนกันเอาใจคนทำอาหารนะคะ
จ้ะ
วันนี้ที่ภัทรวรินทร์เลือกที่จะทำคือ chicken pot pie
Chicken pot pie
yeah chicken แปลว่า
ไก่ครับผม
pot แปลว่า
หม้อฮะ
yeah
เรียนมา
จ้าบอะ
นิดนึง
นะคะ ไก่ในหม้อนะคะ
<laughs> หม้อไก่ <laughs> มันเหมือนอารมณ์ว่ามันตายแล้วแบบเอ้ยวิญญาณไก่ลงหม้อไป <laughs> ไก่ในหม้อเลยเหรอ
ก็คือแบบ
อย่าแปลเป็นไทยเลยพี่ผมว่า Chicken pot pie ละเออดูเก๋ละ
<laughs> เจ๊พาพายรู้ ใช่โอเค ดูเก๋กว่านะคะ อันนี้ก็
ครับผม
ง่ายๆมากเลยค่ะ มีส่วนผสมของไก่อกไก่นะคะ หัวหอมใหญ่ เห็ดนะคะ เบียร์นะคะ เนย
น้ำซุปนั่นเองครับผม
สต๊อกน้ำซุปนะคะแล้วก็ใบไทม์ด้วยนะคะ
My time
อันนี้ก็ทำง่ายเลย มันก็จะบอกว่าให้หั่นหัวหอม ใส่ไก่เข้าไป ใส่แป้งอเนกประสงค์ ใส่เห็ด ใส่ทุกอย่างทุกอย่าง แล้วก็โรยหน้าด้วย puff pastry
เท่านั้นเลย
เท่านั้น แต่มันไม่บอกให้ใส่เยอะน้อยขนาดไหน เพราะฉะนั้นวันนี้ เราจะมาดูดัดแปลงกัน
แล้วแต่พี่เมย์
มาแล้วแต่พี่เลยใช่ไหม
โอเค
ก่อนแรกนะคะ สิ่งที่เราต้องทำอย่างที่ในหนังสือบอกนะคะ เขาบอกว่าให้หั่นไก่
อ่ะหั่นไก่
ไก่ yes เอามาเลยอยากหยิบเลยใช้มีดพี่หั่นเลยนะคะ
ผมหยิบเลยนะ เฮ้ยพี่มันต้องหั่นยังไงอ่ะ
จริงๆแล้วอกไก่นะคะจริงๆถ้าไม่มีอกก็สันในก็ได้แต่อกมันจะจูเซียกว่า พายเรามักจะกินด้วยช้อนเพราะฉะนั้นถ้าเราตักเนี่ยมันจะต้องพอดีคำ ถ้าเราใช้คำ
อ่า
ใหญ่ขนาดนี้มีช้อนอันเดียวมันก็
ไม่ได้ต้องมาหั่นอีก
ใช่ไหมอันนี้เราหั่นแบบชิ้นที่แบบ ปากพี่ก็ใหญ่หน่อยก็ประมาณนี้
ผมตะกะหน่อยผมก็ใหญ่เหมือนกัน
ถ้า ใหญ่ใหญ่แล้วว่าถ้าพอดีจริงๆเราก็ประมาณนี้ลูกเต๋านิดนึงเอาเต๋าไหมเอาเต๋านี้มาเต๋าดีกว่านะคะวันนี้ลูกค้าของเรา
ลูกเต๋านิดนึง เต๋าเลย สมชายนี่แหละสมชายตั้งแต่หัวโจดเท้า
นี่คือเหตุการณ์นะคะสามารถทำให้นิ้วขาดได้
นี่การหั่นเต๋า หัวใจหมดจะเห็นใจกันหน่อยนะเธอจ้า ก็เป็นแค่นี้
พอแล้ว
<laughs> ผมหั่นเต๋าอยู่เอาหั่นมอสไหม บิลึกกึกจริงจริงอันนี้ก็เป็นหั่นมอส ไม่ผมว่าได้อยู่นะอันเนี้ย <laughs> โอเคเดี๋ยวผมหั่นเต๋าให้พี่เมย์
อ่ะนะคะ มาอันนี้หั่นเต๋าไปก่อนเราจะทำการ อ๋อเขาบอกว่าให้ใส่น้ำมันมะกอก นะฮะแล้วก็เราก็จะทำสีเราจะเซียไก่แล้วก็
น้ำมันมะกอก เซียเดี๋ยวก่อนเซียไก่คืออะไรครับผม
เซียไก่ก็คือแค่ทอดให้มันมีสีข้างในยังไม่ต้องสุก มันไม่มีมันใช่
อ่า
มันเป็นส่วนที่ค่อนข้างแห้งเพราะฉะนั้น
อ๋อผมว่าคนพวกคนเล่นกล้ามมันชอบกินแบบอกไก่ต้ม
ใช่เพราะโปรตีนมันสูง
เป๊ะเลย
โปรตีนมันสูงแต่เวลาเราเลือกเนื้อสัตว์นะคะดูจากซอสที่แบบว่ามีคุณภาพไม่ใช่แบบว่าเร่งปลูกแล้วเดี๋ยวลูกหลานเราหน้าอกใหญ่กันหมด
ใช่ใช่พวกนั้นแบบมีสารเร่งโตไม่
นะ ถูกต้องนะคะเราไม่เอาอย่างนั้นนะคะเอาละแล้วก็ใส่ลงไป
work ไม่ work จริง น้องก็นี่เลยนะ
อย่าเพิ่งกลิ้งไปกลิ้งมาเยอะนะคะเรารอให้ด้านหนึ่งมันมีสีก่อนคราวนี้นะคะเขาใส่ให้บอกว่าให้ใส่เห็ดแต่ไม่ได้บอกว่าให้ใส่เห็ดอะไรถ้าสมมุติท่านผู้ชมทำเมนูนี้ที่บ้านก็เป็นเห็ดกระป๋องก็ได้นะคะมีติดบ้านก็ดี
อ่า เห็ดกระป๋อง
เห็ดกระป๋องอย่างเงี้ยมัน
เห็ดกระป๋องมันคือเห็ดอะไรอะพี่
เห็ดแชมปิญญอง
แชมปิญอง
แชมปิญญองนะคะแช่น้ำเกลือนะคะอยู่ได้ forever อยากจะทำอะไรขึ้นมาปุ๊บก็สามารถใช้เปิดแชมปิญญองได้เลยนะคะเราก็จะผ่าครึ่ง
น้องควรจะใจร้อนพลิกมันได้ยัง
ได้แล้วค่ะได้ไหมสีเริ่มได้ไหม
โอเค นี่นะมันต้องประมาณนี้นะ
ประมาณนี้ฮะที่ได้สีน้ำเนี่ยกลับเริ่มกลับได้แล้ว
อ่า โอเคครับพี่
เริ่มกลับได้แล้วคราวนี้เราก็ใส่ทั้งหมดในชามนี้พอละ
เทลงไปเลยเนาะ
นี่เทไปเลย เทไปเลยนะคะคราวนี้เราจะมาผัดหอมใหญ่แต่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนกระทะเอากระทะนี้ตั้งไฟเหมือนเดิมนะคะ
กระทะเดิมเลยโอเคครับ
แล้วก็จะผัดหอมใหญ่
มาตอนก็เป็นระยะระยะ
อ๋อก็ปล่อยบ้างเป็นระยะระยะใจเย็น
ทำอาหารต้องใจเย
ชิลร้องเพลงได้ร้องเพลง
็นๆ
โอเคนะคะ ถือว่าหอมใหญ่ของเรานะคะ
เป็น เอ้ยหอมใหญ่นี่เวลาแบบโดนแบบไฟหน่อยๆนี่กลิ่นเขามาเลยนะพี่
ก็เริ่มจะ หอมเลยนะ หอมเลยนะ หอมเลย
หอมเริ่มใหญ่เลยเนี่ยหอมใหญ่เลย
หอมเริ่มใหญ่แล้ว
หอมใหญ่
สิ่งที่เราก็จะใส่คือใบไทม์นะคะ
By time
ไทม์หอมไหม
เฮ้ยกลิ่นมัน
เนี่ยปัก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 ผมนี่
ก็กลายเป็นเทพบุตรกรีกขึ้นมาที <laughs> ฮัลโหล
ได้เลย
ได้พี่
นะคะ แต่เราจะไม่ใช้อันที่อยู่บนหัวไอ้ดำ
เฮ้ยมันกลิ่นมันเหมื อนออริกาโน่หน่อยๆไหมพี่
คล้ายๆคล้ายๆออริกาโน อันนี้ก็เหมาะไปไทม์
ครับ
tarragon อันนี้นะคะเหมาะกับใช้กับไก่นะคะ
ใบไทม์นี่คือมาเพื่อเพิ่มกลิ่นอย่างเดียวเลย
เพิ่มกลิ่นอย่างเดียว
อารมณ์คล้ายๆโรสแมรี่
เอ้ยจับจับจับเก่งมากเลยค่ะน้องของฉันนะคะ
นิดนึง
เสร็จแล้วนะคะ ในหนังสือบอกว่าให้ใส่แป้งอเนกประสงค์3 ช้อนโต๊ะ
ครับผม มาหนึ่งช้อนสองช้อน
รู้ไหมแป้งมันไว้ทำอะไร
สาม ขอเดานะพี่ไม่ชัวร์ให้มันดูมีความหนืดไหม
เอ้ยโอเคใช่อะคะถ้าเป็น เขาเรียกอะไรราดหน้ามันใช้แป้งมันใช่ไหมแป้ง
ครับ เอ้ยนี่ไม่ต้องใส่น้ำเลยเหรอพี่เมย์เราผัด
เดี๋ยวแป๊บนึงผัดไปก่อน ผัดไปก่อนผัดไปก่อนนะคะ
เข้าเลยนะ
ตัวสำคัญคือตัวนี้ คุณเคยปะ
เก๊กฮวย
เก๊กฮวยมีฟอง
เก๊กฮวยมีฟอง
เก๊กฮวยมีฟองนะคะ
<laughs> ครับ
บ้านเราเรียกเก๊กฮวยมีฟองนะคะ ใส่นิดหนึ่ง
อ่า
หรือเบียร์นั่นเองนะคะ
ใส่เบียร์ลงไป
ใส่เบียร์ขาวด้วยล่ะค่ะ
โอ้ เก
นะคะไม่ต้องห่วงว่ารับประทานไปแล้วจะเมาเพราะว่าสุราแอลกอฮอล์เวลาเจอความร้อนมันก็จะระเหยนะคะ
๋ ระเห ย
อันนี้ก็จะให้ความหวาน
เราก็รอเมาอะตรงนี้
ขอด้วยขอด้วย
<laughs> บ้าบออ่ะ
แล้วก็เป็นสต๊อกไก่และสต๊อกผักนะคะ ก็ใส่ลงไป
อ๋อ
โอเค คราวนี้คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ปรุงรสนิดนึงเกลือแล้วก็พริกไทยนะคะ
ครับผม
แล้วก็ใส่ไก่ลงไป
อ่า
คราวนี้พี่ขออนุญาตนะคะ
โอเคครับพี่เมย์
แล้วก็คนทุกอย่าง
หนืดหนืด
เมื่อกี้นี้เหนื่อยๆพี่ก็บอกราดหน้าเหมือนราดหน้าก็คล้ายกันอยู่นะคะ
เหมือน
แต่ไม่เหนียวเท่าราดหน้า แล้วก็ได้ใส่ในหม้ออะไรที่เราสามารถเอาไปอบได้
ที่เราจะอ่า
แต่มันไม่ได้จบแค่นี้
ตายละ
เรา จะเอาแป้ง puff pastry
แป้งพับนี่เราก็ซื้อได้ตาม
ซื้อได้นะคะไม่จำเป็นต้องเสียเวลาทำที่บ้านเพราะว่ามันทำค่อนข้างลำบากตัดมาปิด
ซูเปอร์มาร์เก็ต ครับผม โป๊ะลงไปเลยอ่ะพี่
โป๊ะลงไปเลยอย่างนี้เลย โป๊ะลงไปเลยนะคะ แล้วก็ เอาส้อมเจาะข้างบนนิดนึง
เพื่อ
เพื่อเวลาไอมันขึ้นมามันจะไม่ได้ไม่แตก
ไม่ระเบิดไม่ระเบิด
นะไม่ระเบิดนะคะ
อ๋อโอเค
ขออีกนิดนึง ในหนังสือไม่ได้บอกแต่ว่า ถ้าเราทาไข่
บอกเปล่าก็ไม่รู้
มันจะทาไข่
ทาไข่ อ๋อใช่ไข่ต้องเป็นไข่แดงอย่างเดียวไหมพี่เมย์
ไข่แดงก็ยังเดียวไข่ขาวก็ได้แล้วแต่นะคะ แต่วันนี้ไม่มีไข่ก็หนังสือก็ไม่ได้ทา แต่ถ้าท่านอยากทาก็ทาได้มันจะทำให้เงา
อ๋อทำให้เงา
มันจะทำให้เงาคราวนี้นะคะ จริงๆไก่ก็สุกแล้ว เราใส่เข้าไปในเตาอบรอให้ puff pastry ของเราสุกฟูขึ้นมาก็พร้อมรับประทาน
เด็ดนานไหมพี่เมย์ อยากกินแล้วอ่ะ
ในหนังสือ
เสร็จยัง
<laughs> ยังไม่ได้เปิดเตาอบในหนังสือเขาไม่ได้บอกนะคะว่ากี่นาทีแต่พวกนี้เราก็คอยดูว่ามันสีเริ่มน้ำตาลสวย
สีสวยเริ่มสวยหรือยัง
แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาออกมาจากเตาอบแล้วลอง
ได้จ้า
ชวับ
โอ้ยสีสันสวยงามอร่ามแท้แลตะลึง
สีสันสวยงามโอ้โห
เอาเลยพี่
ร้อนไม่ได้อะไรหรอก
หนูขอเล็งฝั่งนี้อ่ะ
ไอ้ซ่า ไอ้ซ่า
โอ้โห โอ้ยแต่แป้งดูกรอบๆอ่ะ
โอ้โห ดูสิฮะ
โอ้
เหมือนไอ้รายการญี่ปุ่นนะมันต้องสั่นๆหน่อยปะต้องสั่นๆไอ้
โห จริงเหรอโอ้โหโอ้ได้ก็ได้โอ้จริงก็โอ้แต่ เอานะ
ได้อยู่ ไอ้แป้งขอบๆเนี่ย
อืม อร่อยนะ รู้ว่าอร่อยนะ
อร่อยมากค่ะท่านผู้ชมนะคะไปหาซื้อมานะคะเดี๋ยวจะพูดแทนดำนะคะน้องเขาเริ่มพูดไม่ได้ หนังสือที่มีชื่อว่า Eat by Nigel Slater นะคะมีขายที่ Asia Books นะคะเมนูนี้เลิศนะคะแล้วทำเสร็จแล้วเก็บไว้ได้เลยกินเมื่อไหร่ก็ได้เพราะมันร้อนมาก
ได้เก็บไว้ได้เลยเก็บไว้เลยจริงๆคือกินเสร็จแล้วเก็บเลยทำเสร็จแล้วเก็บไว้ก่อนเลยอย่าวู่วามเมนูนี้ไม่ควรทำตอนหิวจัดๆมุมมาเมื่อไหร่
ระวังลิ้นพองแล้วกันนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เจอกันช่วงหน้าในเมนเมนูค่ะ
พี่ไม่เว้นไว้สัก5 นาที รอ
เอาละค่ะถึงช่วงของ main menu
เออโห
ไอ้เมนูหลักของเราวันนี้
นี่มันคืออะไรอะพี่
มันคือตัวอะไรนี่คือปลากระพงนะคะสั่งมาจากบริษัทโจโคต้านะคะทางบริษัทเขาจะมีปลากระพงตัวใหญ่ๆสามารถส่งให้ท่านถึงบ้านเลยถ้าท่านมีโรงแรมร้านอาหารภัตตาคารนะคะอย่าลืมสั่งจากบริษัทโจโคต้าของเขาสดดีจริงคุณภาพเป๊ะนี่คือปลากระพง
โอ้ อ่า แล้ว โอ้ตัวเดียวกินได้ทั้งหมู่บ้านนะพี่
ตัวนึงนี่นะแล้วปลากระพงตัวใหญ่นะตอนแรกเมย์นึกว่าตัวใหญ่มันจะเนื้อมันจะเลี่ยนมันจะเฮ้ยแต่อร่อยมาก
เนาะ
อร่อยมากจะหวาน
ผม
แต่ถ้าทำถูกวิธีแล้วเนื้อนุ่มทำเลย
ทำอะไรมา พูดซะ พูดซะอยากพูดซะอยากกินเลยอ่ะตัวใหญ่จัง
ทำเลยไหม วันนี้นะคะขอเลือกทำสปาเกตตี้ปลากระพงนะคะ
อ่าฮะ
ก่อนแรกนะคะปลากระพงอันสวยงามนี้หนักประมาณ
ครับผม
3-4 โลนะคะเราจะต้องไปถอดเกล็ดนะคะแล้วก็แล่แล้วติหัวนะไปทำแบบ ต้มยำหัวปลานะ
เฮ้ย
โหยโดนอะโดนอะแล้วก็ก้างมันนะเนื้อมันยังติดนะไปต้มแล้วทำแกงส้มต่อ
เลิศนะ เอาต้มยำก่อนไหมต้มยำก่อนไหม
ต้มยำนะคะ
หุงข้าวรอเลยครับพี่
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราไปให้ฝ่ายแล่ปลา
เอาเลย
นะคะระหว่างที่เขาแล่ปลาเราจะทำเครื่องเคียงของ ไอตัวสปาเกตตี้ปลากระพงของเรานะคะ
อ่าฮะครับผม
อันนี้คือ
มะ มะม่วง
มะม่วง
มะเขือม่วงใหญ่
มะเขือม่วงใหญ่ทำไมมันมีมะเขือม่วงเล็กด้วยเหรอ
มันคืออะไรพี่ ไม่รู้เหมือนกันแต่มันใหญ่ไงพี่
อ๋อ
มันคืออะไรครับผม
มันก็คือมะเขือม่วงนี่แหละ
อ๋อเหรอดูฉลาดขึ้นมามะเขือม่วงไม่ต้องใหญ่
แล้วก็ <laughs> มันก็แล้วก็สไลด์สิ่งที่เราจะทำ
ครับผม
สปาเกตตี้ของเราอ่ะจะมีทั้งแบบว่ามีผักมี basil แล้วมีพริกแห้ง
เบโซคือ
basil คือโหระพา
อ๋อ
แล้วรู้ไหมโหระพานี่มีกี่ชนิด
โหระพาผมเห็นมีชนิดเดียวพี่
โหระพากะเพราเป็น มันอยู่ในครอบครัวของ basil หัว กะเพราก็เป็นพวก
อ๋อก็คือเป็นตระกูลสปีชีส์เดียวกัน
สปีชีส์เดียวกันครอบครัวเดียวกันอ่ะ
แต่กลิ่นเขาต่างกันหน่อยนะ
นิดเดียว
เออแต่ด้วยใบคล้ายๆนะ
กะเพรา แล้วมันมีอิตาเลียนมีแบบหลายอย่างหลายอย่างมากมายนะคะแต่ก่อนแรกที่เราจะมาผัดทุกอย่างรวมกันเราจะต้องเอาผักที่เราจะใส่ในเซตสปาเกตตี้ของเราไปย่าง
อ๋อ ครับผม ย่าง
คราวนี้
สบายเลย
นี่คือเตาย่างซึ่งเปิดแล้ว
อุ่นแล้วพี่
นะฮะเราจะย่างให้ได้สีแล้วความหอมของผักจะออกมาและหลังจากนั้นเราจะหั่นเต๋าแล้วผัดเข้าไปในเส้นของเราไอ้จ้า
อ๋ออ๋อแล้วทำไมเราไม่หั่นเต๋าก่อนย่างอ่ะ
ดูดีไหม เพราะว่าถ้าหั่นเต๋าแล้วก็ไปย่างมันก็จะเละ ผักเนี่ยเวลามันสุกมันจะนิ่ม
อ๋อครับผม
ใช่ไหมเราก็ย่างทั้งชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้
แล้วค่อยมาหั่นทีหลัง
เอาเข้ามาหั่นทีหลัง
จับใจไทยแลนด์
นะฮะตอนนี้ก็
เริ่มมาแล้วพี่เริ่มมาแล้ว
ถึงหน้าที่เริ่มของนะแต่ก่อนที่เราจะย่างเราก็โรยด้วยเกลือ
อีกแล้วครับท่านเกลือนี้
จ้ะ
ควรติดบ้านจริงๆนะ
ฮะ พริกไทยนะฮะแล้วก็ใบไทม์
By time
ไทม์
time
นี่ฮะแล้วก็โรยด้วยใบไทม์อีกนิดนึงเพื่อความหอม
ครับผม
นะ
time
ใช่เลยแล้วก็
จะขอใจเธอ
น้ำมันมะกอกคุณภาพดีหอมๆโอ้ยใช่เลย
โรยลงไปเลยครับพี่ ครับ
มีคนบอกว่าพี่ไม่ใส่กระบองไม่ทำตรงนี้แหละจับ
ใช่
แล้วก็
ทำนี้แหละ อยู่บ้านคุณก็ทำกันแบบนี้แหละ
ลงเลย ใช่ไหมบ้านพี่ บ้านวัยรุ่นอ่ะ
ใช่ บ้านก็ทำแบบนี้แหละ
ตอนนี้ก็ย่างไม่จำเป็นต้องสุกนะคะท่านผู้ชมเราย่างแค่ให้ได้สีแค่นั้นเองนะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาผัดกับเส้นสปาเกตตี้ของเราค่ะ
ได้เลยครับพี่ เชโด จับ โอ้โห
ผักย่างเสร็จแล้วปลากระพงก็ถอดเกล็ดแล้วแหละมันเรียบร้อยแล้วนะคะก่อนแรกเราจะต้องต้มเส้นก่อนข้างหลังน้ำเดือดเรียบร้อยก่อนต้มเส้นเราจะต้องใส่
เรียบร้อยจ้า จ้า โรยเกลือ
เกลือนะคะแล้วก็ใส่เส้น
ปั๊บเลย
อันนี้เส้นเล็กๆเส้นจิ๋ว
เส้นจิ๋ว
เส้นจิ๋วเวลาผัดมามันเหมือนแบบผัดหมี่นิดนึงมันจะได้เข้าเนื้อ
อ๋อ นี่พี่กล้วยซีหมี่นะ
เอาก็ประมาณนั้นอ่ะดำ
<laughs>
ใส่เลย นะฮะ
โยนลงไปเลยนะพี่
โยนลงไปเลยคราวนี้เราจะไม่เอาปลากระพงเป็นชิ้นๆเราอยากเหมือนเป็นสเต็กปลากระพงวางบนสปาเกตตี้เลยนะคะก็ขอ
อ๋อ
เป็น
แล้วแต่พี่เลยแต่เรามันขากินแล้วก็ต้องแบบบึ้มๆหน่อยนะ
แล้วแต่ เบิ่มๆหน่อยนะให้มันดูแบบ
ให้ดูแบบเป็นปลาให้รู้สึกว่าเฮ้ยปลาตัวใหญ่มานะได้ชิ้นใหญ่มานะเฮ้ย
โอ้โห รู้ นะโอเค
ไม่ธรรมดา
ไม่ใช่แบบดองด้อยมานะฮะไม่ใช่ด่องด้อยว้าว
ใช โอเคครับ
ขอโทษโอเคคราวนี้เวลาทำปลาสโลยไทม์
ครับ
นะคะอโรมาตหน่อย
น้องโรยเลยนะ
โรยเลย
โอเค
แล้วก็
ขัว
พริกไทยฮะ
จ้าบเลย
คราวนี้
ครับผม
จำได้ไหมเวลาเราทอดปลา จะต้องเอาด้านไหนลงก่อน
เอาด้านหนังลงก่อน
เหตุผล
เพราะ มันจะสุกช้า เพราะว่าผมลืมจริง ผมต้องขอโทษด้วย
เอาด้าน presentation ลงก่อนเอาด้านที่เราจะโชว์ลงก่อนถ้าเราเอาหนังลงก่อนปุ๊บมันจะเกรียมสวยนะฮะ
นี่ไงมันจะสวยไง
มันจะสวยนะคะ
ติดอยู่ตรงปากนี่แหละ ต้องกดไหมฮะ
ไม่ต้องค่ะอันนี้ <laughs> ชอบชอบชอบ
ต้องกด ใช่ผมชอบตอนกดมาก
อันนี้ชอบอันนี้ชอบนะคะเดี๋ยวอันนี้เราก็จะทำตัวซอสของเรานิดนึงนะคะ
จ้ะ
เหมือนกัน น้ำมันมะกอกคุณภาพดี
ครับผม มันมะกอกนี่ทำได้ทุกอย่างจริงนะพี่
ทุกอย่างทาหน้ายังได้เลย
ทอด ไอ้อย่างนี้ก็มาทาหน้าทาผมได้เลยเหรอ
ทาหน้าเนี่ยหมักผมหมักหน้าหมักทุกอย่างเนี่ยที่เรา
เลิศอ่ะ
ตะหลิวเลย ใส่พริกแห้งนะคะกระเทียมสไลด์แล้วน้ำมันมะกอกแล้วก็พริกแห้งใส่ตามที่เราอยากให้มันเผ็ดมากน้อยขนาดไหน
โอ้โห แซ่บตา
อันนี้ก็มา พวก
อ่า
eggplant หรือมะเขือม่วงของเรานะคะแล้วก็ จะหั่นเป็นเต๋า
หั่นเป็นเต๋าต้องทำยังไงครับพี่
ต้องไม่เป็นอะไรร้องให้หน่อย
ต้องเป็นแค่นี้เป็นแค่บอดี้การ์ดในเท่าไรยังทนได้
เอาได้อยู่ไหมพี่โอเคโอเค
ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่นี่หั่นเต๋า
อ่ะหั่นเต๋าแล้วก็ผัดลงไปเลย
พัว
หัวแล้วก็มีมะเขือเทศ
มะเขือเทศ
เบาอยากจะใส่แครอทใส่ ผัก create ได้เลยซูกินี่ผักอะไรอยากใส่เข้าไปใส่เข้าไปเลยนะคะ
คีเอทได้เลย
อ้าวตอนนี้เส้นของเราเด็ดไปนะน้องเด็ดไปนะคะเส้นของเราก็เริ่มสุกแล้ว
จ้า มาแล้ว
ก็เดี๋ยว
จะอร่อยไม่อร่อยก็ตอนเด็ดนี่แหละความจริงแล้วใช่พี่
อ๋อเหรอ ความสำคัญอยู่ที่วิธีเด็ด
จริงจริงมันต้องเด็ดให้ได้องศา
ใส่เส้นลงไปเลยนะคะ ปลาจ๋าปลา
ขาวจั๊ว
ขาวจัว
มับ
นะคะปรุงรสนะคะเส้นก็ปรุงรสนิดนึง เอามาหัวละพามาเลยจ้า
โยนลงมาเลยนะพี่
โยนมันเลย
หัว
หัวนี่แหละ
แถม
อ่ะ
น้องเอง
น้องเก่งมากแล้วขอบีบมะนาวลงไปนิดนึงมะนาวเหลืองนะคะอย่าใช้
โอ้โห
มันก็จะแบบรสชาติโอเคเลย
ครับ เลมอนเลมอนหน่อยนะ
เลมอนเลมอนหน่อย
ไม่หอมอ่ะพี่
อ้าวโอเคเสร็จสับงานสร้าง
เฮ้ยเลิศอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยโหยโอ้ยโอ้ยระวัง
อ่ะอ่ะอ่ะ
ผมอะระวัง
ปลา
โมะลงมาอย่างนี้เลยนะพี่
หมดเลยเผื่อเขาจะบีบมะนาวบนตัวปลาหน่อย
อ๋อ
ใช่ไหม
ทำไมกินปลาต้องบีบมะนาวพี่เอง
อ๋อมันดับคาวแล้วมันดับเลี่ยนมันดับคาวด้วยแหละมะนาวแล้วมัน
คือ
เป็นอะไรที่ fresh
อื
fresh
ม
fresh โอ้ยร้อนอย่าลืมปิดเตา
ใช่จ้ะ
โอเคแค่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะสปาเกตตี้ปลากระพงของเรา
ใช่ข่าวจัวนะเจีย วิ่ง <laughs> ของพร้อมมือพร้อม
เองพูดคนเดียวก่อนนะถ้าขอลอง
ผมอุตส่าห์แบบแอคให้มันดูแบบ
แล้วอ๋อเอาแล้วต้องเอ้ย มะนาวมันไหล
ทำอะไร ได้เลยพี่
มะนาวก่อน
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
นะ โอเคครับวันนี้สปาเกตตี้ หัวละ
โอ้โห
อะไรโดนไหม
ปลาจ้าบเลยอ่ะ
ปลาจ๊าบนุ่มสดหอม
ใช่ครับ
ไม่ได้ปรุง <laughs> ไม่ได้ปรุงอะไรมากนะคะวันนี้อาหารของเราก็ประสบความสำเร็จสำหรับเมนเมนูนะคะเด็ดไหม
ใช่ครับ เด็ดพี่แล้วแบบยิ่งโดนหนังนี่แบบจะกรอบๆกรุบๆหน่อยแล้วแบบ
เด็ดนะ นี่นะคะเราไม่จำเป็นต้องซื้ออาหารสำเร็จรูปนะคะสามารถทำเองที่บ้านไม่ถึง5นาทีท่านก็สามารถทำให้ครอบครัวของท่านได้เลยนะคะ
ได้ครับ
ลองดัดแปลงตามใจชอบเลยเดี๋ยวพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวเจอกันในช่วงของ Delight Me ค่ะ
ครับผม ยังมีอะไรกินอีกใช่ไหม
มีเยอะมาก
โอเคเลิศเลย
ถึงเวลาขนมของเราแล้วนะคะเมนูอันนี้เป็นเมนูที่แม่ครัวที่หัวหินทำให้รับประทานนะคะโรงเรียนของคุณแม่นี่กล้วยเยอะมาก ก็ต้องหาวิธีดัดแปลงไปเรื่อยๆนะคะวันนี้ก็เป็นกล้วยทอดกับน้ำผึ้งฟังดูแล้วง่ายแต่ว่าอร่อยอย่าบอกใครนะคะเป็นกล้วยเนี่ยฮะกล้วยอะไรก็ได้ที่เรามีอยู่นะคะแต่เคล็ดลับคือไปใช้น้ำเกลือก่อนมันจะได้ไม่ดำ เสร็จแล้วผ่า แล้วเอาไปทอดกับเนย แล้วก็โรยน้ำผึ้งแล้วก็เสร็จแล้ว ฟังดูแล้วแบบเอ้ยง่ายไปป่ะแต่ลองทำนะคะมีประโยชน์แล้วก็อร่อยจริงๆนี่อันนี้เราก็เอาไปทอด นี่ค่ะเราก็ได้กล้วยของเราเรียบร้อยแล้วสีสวยงามนะคะ โอ้โห กล้วยทอดน้ำผึ้งของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วอุดมไปด้วยวิตามินนะคะประโยชน์ทั้งนั้นเลยครับออฟจ้า ทำไมเสียงแบบว่าไม่ค่อยแบบว่ามีกำลังเท่าไหร่
ให้หวานเหมือนน้ำผึ้งไง
ไม่หวาน อ๋อเมื่อกี้นี่คือหวาน
พยายามแล้วนะ
อ๋อเมื่อกี้นี่คือหวานอ่ะไม่รู้สึกเลยนึกเสียงแบบเหมือนจะแบบขาดใจตาย
ไม่รู้สึกเลยเหรอ ตายละ อืม
ลองกล้วยทอด
อืม
น้ำผึ้งเขาอร่อยอ่ะ
หอมเออน้ำผึ้งหอมมาก
น้ำผึ้งเขาอร่อยอ่ะ
กินน้ำผึ้งอย่างเดียวก็อร่อยกินกล้วยอย่างเดียวก็อร่อยแล้วพอมารวมกันมันยิ่งอร่อยอ่ะ
มันใช่เลย
ใช่ครับ
ใช่เลยนะคะอันนี้ทำง่ายๆที่บ้านเลยนะคะขนมหวานของเราไม่ต้อง แต่งอะไรให้มันวุ่นวาย
ไม่ต้องวุ่นวายเลยง่ายๆเดินไปหลังบ้านมีกล้วยเอามาทำเลย
เอามาทอดกันเลยใส่น้ำผึ้งจบข่าววันนี้นะคะ
ครับผม จ้ะ
พวกเราสำเร็จเมนู3อันได้เพราะว่าสปอนเซอร์ของเรานะคะก่อนแรกบริษัทโจโคต้า ที่นำแต่วัตถุดิบดีๆให้กับพวกเราเนื้อชีสแกะ ผลซีฟู้ดทุกอย่าง
ทุกอย่าง work หมด
ดีมากๆเด่นมากๆนะคะแล้วก็บริษัทฟลอร์มานะคะเครื่องสำอางที่มาจาก
ครับผม อิตาลี
อิตาลีนะคะแล้วก็สำหรับ
ครับผม
แฟนคลับของเราและคนที่ติดตามรายการมีสูตรอาหารเด็ดๆเขียนเข้ามาเลยไหนๆจะจำ
ครับ ในเพจของเรานะครับที่เพจรายการเรื่องกินเรื่องใหญ่ by ภัทรวรินทร์
เขียนมาเลยสูตรเด็ดๆของอาม่าของพี่สาวของใครก็ตาม
ของคนข้างบ้านถัดไปอีก4บ้านก็ยังได้
ได้หมดนะคะ
ครับผม
ถ้าสูตรอาหารของคุณได้ออกรายการของเราคุณรับไปเลยนะคะ gift set จากบริษัทฟลอร์มามูลค่า 2,500 บาทเลยนะคะเดี๋ยวส่งไปให้ถึงบ้านเลย
จ้า ครับผม
นะคะกิฟต์เก๋เลยนะคะ
ง่ายนิดเดียว
สำหรับวันนี้นะคะเราสองคนขอลาไปก่อนเจอกันสัปดาห์หน้าในรายการเรื่องกินเรื่องใหญ่
ครับ จ้า ครับ
by ภัทรวรินทร์ค่ะสวัสดีคร
บายภัทรวรินทร์ สวัสดีครั
บั
บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับปิดปากเยิ้มๆนะช่วงนี้